الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ท่านพี่น้อง ผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ละหมาดตะเราะวีห์นะครับร่วมกันเสร็จเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับ เราทุกคนต่างอยู่ในช่วงเวลาแห่งความประเสริฐอยู่ในช่วงเวลาแห่งความจำเริญพรหรือบารอกะห์ซึ่งช่วงเวลาเหล่านี้เราจะหาไม่ได้ ในชีวิตของเราแล้วพี่น้อง นี่คือช่วงเวลาแห่งความดีงามช่วงเวลาแห่งการงานที่ทำในผลบุญมันจะเพิ่มพูนขึ้นกว่าปกติช่วงเวลาที่ประตูสวรรค์จะถูกเปิดออกและยังเป็นเวลาที่ประตูนรกถูกปิดและยังเป็นเวลาที่ชัยฏอนถูกล่ามฉะนั้นเวลาเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราหาในช่วงเวลาอื่นๆไม่ได้แล้วนอกจากเดือนนี้เท่านั้นฉะนั้นนี่จึงถือว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของเรามากที่สุดและนี่คือความโปรดปรานนี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเราแต่ความเมตตาเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายมันจะไม่เกิดผลขึ้นมานะครับหากว่าเราไม่ไม่ลงมือทำหากว่าเราไม่ใช้เวลาเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ฉะนั้นเวลาเหล่านี้มันจะเกิดประโยชน์มันอยู่ที่ใครพี่น้องมันอยู่ที่ตัวเรา นะครับฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยเราเริ่มต้นในเดือนรอมฎอนในทุกเช้าที่เราตื่นมาเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยกับสิ่งใดพี่น้องครับมีสิ่งที่มันสำคัญหลายประการที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีบไปยังมัสยิดนะครับเพื่อที่จะทำการละหมาดซุบฮ์ พี่น้องรู้ไหมว่าการรีบไปมัสยิดมีความประเสริฐมีความจำเริญพรมากๆมีหลักฐานหลายตัวบทที่ตอรอซูลส่งเสริมให้เรานั้นรีบไปยังมัสยิดแต่เนิ่นๆแต่สิ่งที่น่าเสียใจคืออะไรพี่น้อง ยุคสมัยเราเนี่ยคนรีบไปมัสยิดเนี่ยน้อย อย่าว่าแต่รีบนะ ไปช้าด้วยใช่ไหมครับพี่น้องสังเกตง่ายๆวันศุกร์ หรือละหมาดห้าเวลาเนี่ยอย่าว่ารีบนะบางทีมาแล้วนั่งอยู่ใกล้ๆประตูพูดถึงทั่วๆไป จะนั่งอยู่ข้างๆประตูจองประตูทางออกทำไมล่ะพอเสร็จปุ๊บฉันไปก่อนเพื่อนเลย ใช่ไหมนี่คือสภาพพี่น้องฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้คือเราอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยนี่เหมือนโรงเรียน ฝึกตัวเราพี่น้องเราฝึกตั้งแต่เวลาซุบฮ์เลยพี่น้องรีบไปมัสยิดแต่เช้าเรากินอาหารซะฮุรเสร็จแล้วเนี่ยรีบไปมัสยิดนะครับหากว่าเราไปได้ไวก่อนอาซานดีมากพี่น้องไปฟังอาซานที่มัสยิดได้ไปรับอาซานเพราะมันมีคุณค่ามากๆทั้งการไปนั่งรอเวลาละหมาดที่มัสยิดการรีบไปมัสยิดพี่น้องผมจะยกตัวอย่างพี่น้องฟังบางประการ ประการที่หนึ่งหากว่าเราไปมัสยิดเร็วๆเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ประการแรกคืออะไรพี่น้องมุอัซซินอาซานเราได้กล่าวตามสิ่งที่มุอัซซินกล่าว พอมุอัซซินกล่าวจบเราได้ขอดุอาแล้วดุอาหลังจากรับอาซานได้อะไรพี่น้องได้ชะฟาอะห์ ชะฟาอะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์ มีหนำซ้ำคนที่มามัสยิดเนิ่นๆคนเหล่านั้นจะต้องเป็นคนที่รักษาละหมาดห้าเวลาสามเขาจะทันตักบีเราะตุลอิหรอม แปลว่าอะไรแปลว่าพออิหม่ามตักบีเราะตุลอิหรอมครั้งแรกอัลลอฮุอักบัรคนที่มาก่อนเนี่ยทันตักบีเราะตุลอิหรอมแล้วและการอยู่ทันตักบีเราะตุลอิหรอมนั้นก็มีความประเสริฐอีกเช่นเดียวกัน มีหนำซ้ำเรามาไวๆเนี่ยเราได้ยืนละหมาดที่ไหนซอฟแรก แถวแรกพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าอะไรพี่น้องรู้ไหมท่านรอซูลบอกเรายะละมุนนาสุมาฟินนิดาอิวัศศฟฟิลอาวลท่านรอซูลบอกหากมนุษย์เนี่ยรู้ถึงคุณค่า ของอะไรพี่น้องของการอาซาน และการมาละหมาดในแถวแรกท่านรอซูลบอกซุมมะลัมยะญิดูอิลลาอัยยัสตะฮิมูอะลัยฮิลัสตะฮะมูท่านรอซูลบอกว่าหากว่าถึงเวลาแล้วเมื่อเขารู้คุณค่าแล้วเนี่ยแล้วเขาอยากจะมาละหมาดแถวแรกและเขาอยากจะมีหน้าที่เป็นคนอาซานเนี่ยแต่เขาไม่สามารถทำได้เนี่ยท่านรอซูลบอกเมื่อเขารู้คุณค่าเนี่ยหากว่าจะต้องถึงขั้นจะต้องจับฉลากกันเขาก็จะจับฉลากกัน และท่านรอซูลบอกว่าเรายะอะละมูนะมาฟิตตะฮจีรลัสตะบะกูอิลัยฮิและหากว่าพวกเขารู้ถึงคุณค่าของการมาละหมาดในช่วงเวลาที่ร้อนอากาศร้อนเนี่ยเช่นละหมาดซุฮรีละหมาดวันศุกร์จุมอะห์ท่านรอซูลบอกหากว่าเขารู้ถึงผลบุญเนี่ยพวกเขาจะรีบเร่งมาในเวลาสองเวลานั้นวะลายะอะละมูนะมาฟิลอะตะมะวัศซุบฮิละอะตะฮุมาวะลาฮับวันท่านรอซูลบอกและหากว่าพวกเขารู้ถึงความประเสริฐคุณค่าผลบุญของการละหมาด อิชา ที่ญะมาอะห์ละหมาดซุบฮ์ญะมาอะห์ท่านรอซูลบอกพวกเขาจะมาละหมาดสองเวลานั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะคลานมาก็ตามทำไมถึงคลานพี่น้องถึงแม้ว่าเขาจะมาไม่ไหวสังขารไม่รอดเจ็บป่วยแค่ไหนก็ตามเขาจะคลานมายังมัสยิดเพื่อรู้ถึงผลบุญพอรู้ถึงผลบุญและความดีงามของการละหมาดสองเวลานั้นและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกว่าอะไรพี่น้องท่านรอซูลบอกคอยรุซุฟูฟิรริจาลอาวะลุฮาท่านรอซูลบอกแถวละหมาดที่ดีที่สุดของผู้ชายในแถวไหนแถวแรก และก็อะไรวะชัรรุฮาอาคิรุฮาและแถวที่ชั่วที่สุดคือแถวข้างหลังแปลว่าอะไรมาช้า ใช่ไหมไม่รีบช้าๆแต่ถ้าหากว่ามาพร้อมๆกันล่ะต่างคนต่างอยากได้ความดีล่ะก็นั่นแหละคือความดีงามที่เราได้แต่เราจะต้องมาเร็วกว่านั้นเพื่อที่เราจะได้อะไรพี่น้องได้ยืนในซอฟแรกและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกบอกว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัสซอฟฟิลอาวลท่านรอซูลบอกอัลลอฮ์ และบรรดามาลาอิกะฮ์จะสรรเสริญอัลลอฮ์และบรรดามาลาอิกะฮ์สรรเสริญแปลว่าอะไรอัลลอฮ์สรรเสริญแปลว่าอัลลอฮ์จะเมตตาอัลลอฮ์จะอภัยโทษอัลลอฮ์จะปกป้องจะคุ้มครองจะช่วยเหลือใครพี่น้องบรรดามาลาอิกะฮ์สรรเสริญแปลว่าอะไร บรรดามาลาอิกะฮ์สรรเสริญแปลว่าบรรดามาลาอิกะฮ์จะขอความเมตตาขอการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับคนที่ละหมาดที่แถวแรกและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกว่า ท่านรอซูลเคยกล่าวไว้บอกว่ากานะยัสตัฆฟิรุลิศศฟิลมุกัดดัมซะลาซันวะลิซานีมัรเราะตันครั้งหนึ่งท่านรอซูลอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องท่านรอซูลมาขออัลลอฮฺตะอาลาเมตตาคนที่ละหมาดแถวแรกขออัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้แก่คนที่ละหมาดแถวแรกขออัลลอฮฺอภัยโทษให้แก่คนที่ละหมาดแถวแรกขอดุอาเช่นนี้สามครั้งและท่านรอซูลก็บอกว่าขออัลลอฮฺอภัยโทษให้แก่คนที่ละหมาดแถวที่สองฉะนั้นใครได้มากกว่าพี่น้องคนที่ยืนแถวแรก และประการถัดมาพอเรามาละหมาดไวๆแล้วได้ยืนในแถวแรกแปลว่าเราทันตักบีเราะตุลอิหรอมแปลว่าเราจะต้องทันการกล่าวอามีนของอิหม่ามใช่ไหมเวลาที่อิหม่ามอ่านละหมาดซุบฮ์มักริบอิชามีการกล่าวอามีนเสียงดังใช่ไหมครับแล้วท่านรอซูลบอกผู้ใดก็ตามที่เขากล่าวอามีนตรงกับการกล่าวอามีนของบรรดามาลาอิกะฮ์คือหลังจากที่อิหม่ามกล่าวว่ากอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนพออิหม่ามกล่าวว่าอามีนเราก็อามีนซึ่งใครกล่าวอามีนพร้อมกับการกล่าวอามีนของบรรดามาลาอิกะฮ์แปลว่าอะไรแปลว่าในมัสยิดมีพยาน มีมาลาอิกะฮ์อยู่ด้วยแต่เรามองเห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมฉะนั้นเมื่อเรามาละหมาดจะมีพยานคือบรรดามาลาอิกะฮ์มาเป็นพยานร่วมด้วยและพอมาลาอิกะฮ์กล่าวอามีนท่านรอซูลบอกใครก็ตามกล่าวพร้อมกับบรรดามาลาอิกะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษในความผิดที่เขากระทำมาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่คือสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากว่าสิ่งเหล่านี้นะเราทำไม่ได้นะ เมื่อเราจะทำได้พี่น้องยากไหมพี่น้องไม่ยากเลยแค่เพียงแค่เรากล่าวอามีนพร้อมกับอิหม่ามนะให้ตรงกับการกล่าวอามีนของบรรดามาลาอิกะฮ์นะแล้วมาลาอิกะฮ์กล่าวเมื่อไหร่ล่ะก็พออิหม่ามอ่านฟาติฮะห์จบนั่นแหละฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายแต่อยู่ที่ตัวเราโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในกุรอานว่าอย่างไงพี่น้องอัลลอฮฺบอกฟะมานิฮตะดาผู้ใดก็ตามที่เขาแสวงหาทางนำฟะอินนามายะฮตะดีลินัฟซิเขาก็จะได้ทางนำกับตัวเขานั่นแหละทางนำที่เขาได้นะวะมันฎอลละฟะอินนามายะฎิลลุอะลัยฮาและใครก็ตามที่เขาหลงทางเขานั่นแหละคือคนที่หลงทางฉะนั้นหากว่าเราอยากจะได้ทางที่ดีทางที่ถูกต้องทางนำเราต้องแสวงหาหนทางที่ถูกต้องแล้วใครได้พี่น้องตัวเรา ไม่ใช่คนอื่นเลยฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้แล้วแล้วอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกบอกว่ามันอามิลซอลิฮันฟะลินัฟซิใครก็ตามที่ทำความดีใครได้พี่น้องคนอื่นได้หรือเปล่าตัวเขานั่นแหละฟะลินัฟซิฮิวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาและใครทำความชั่วตัวเขาก็จะต้องได้รับผลของการทำความชั่ววะมาร็อบบุกะบิฎัลลามินลิลอาบีดและพระเจ้าของเจ้าพระองค์ไม่ใช่เป็นผู้ที่อาธรรมต่อบ่าวของพระองค์แต่อย่างใดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและคนที่มามัสยิดเนิ่นๆแปลว่าหัวใจของเขาผูกพันอยู่กับมัสยิดเราอยากจะรู้ไหมหัวใจของเราผูกอยู่กับมัสยิดหรือไม่ผูกพันอยู่กับมัสยิดนึกถึงเวลาที่ถึงเวลาอาซานพี่น้องพอจะได้เวลาอาซานแล้วเนี่ยจะได้เวลาละหมาดพอได้ยินเสียงอาซานผมถามพี่น้องว่าหัวใจของเราอยู่ไหนแต่หัวใจของเราอยู่ที่งานที่เราทำอยู่นะแปลว่าอะไรแปลว่ายังไม่ผูกพันอยู่กับมัสยิดแต่เมื่อไรก็ตามที่ดูเวลาแล้วเอ้ยเหลือสามนาทีเอ้ยเหลือสองนาทีเอ้ยเสียงอาซานแล้วรีบอาบน้ำละหมาดดีกว่าไปมัสยิดดีกว่าแปลว่าหัวใจ ผูกพันอยู่กับมัสยิดแล้วเมื่อหัวใจผูกอยู่กับมัสยิดเราได้อะไรพี่น้องวันกิยามะห์ไงมาได้วันกิยามะห์คืออัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เราอยู่ในใต้ร่มเงา ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มีขึ้นในวันนั้นซึ่งวันนั้นจะไม่มีร่มเงาใดๆนอกจากร่มเงาที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้บ่าวของพระองค์เป็นการเฉพาะคือคนที่หัวใจของเขามีเจ็ดจำพวกหนึ่งในนั้นคือคนที่หัวใจของเขาผูกพันอยู่กับมัสยิดพี่น้องรู้ไหมว่าท่าน ซะอีดอิบนุมุซัยยิบรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นหนึ่งในบรรดาอิหม่ามกิบาอัตตาบิอีนท่านเคยพูดบอกว่าอย่างไงพี่น้องท่านบอกว่าลีอัรบะอีนะซะนะท่านบอกว่าฉันเนี่ยสี่สิบปีด้วยกันลัมยุอัซซินลัมยุอัซซินมุอัซซินลิศอลาตินมินัสศอลาวาติลคัมส์ท่านบอกว่าสี่สิบปีของฉันเนี่ยไม่มีเวลาไหนเลยที่มุอัซซินทำการละหมาดห้าเวลาอิลลาวะอานะฟิลมัสยิดเว้นเสียแต่ว่าฉันจะอยู่ในมัสยิดแล้วพี่น้องครับสี่สิบปีนะไม่มีเวลาไหนเลยห้าเวลาตลอดสี่สิบปีเนี่ยท่านอยู่ในมัสยิดทุกเวลาเวลาที่มุอัซซินทำการอาซานและเราล่ะพี่น้องอยู่ตรงไหนของบรรดาคนในยุคสมัยสะลัฟอย่าว่าสี่สิบปีเนี่ยสี่สิบวันหรือสี่สิบเวลาเนี่ยตัวของเราอยู่ที่ไหนฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงและแก้ไขเพราะนี่คือโรงเรียนพี่น้องรอมฎอนคือเวลาคือช่วงเวลาและโอกาสที่เราจะปรับปรุงและก็แก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันแล้วแล้วมาเพราะชีวิตของคนเราพี่น้องทุกคนผิดไม่มีใครถูกหมดหรอกพี่น้องนะครับแต่เมื่อเราผิดแล้วเราได้โอกาสเราจะต้องเปลี่ยนแปลงและก็แก้ไขตัวเราเพื่อใครพี่น้องเพื่อตัวเราเองเพื่อที่เราจะได้รับกับความรักความเอ็นดูเมตตาความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่เราจะกลับไปหาพระองค์และนี่แหละคือคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตในดุนยานี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานพวกเราให้พวกเราเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่แสวงหาสิ่งที่ดีงามและความรู้และการปฏิบัติที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักและทรงพอพระทัยทั้งดุนยา และก็อาคิเราะห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม